สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟออกใหม่ กาแฟแสนอร่อย นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง อเมริกาโน่ตรามอคโคน่าทรีโอ นี่นะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเล็กทั้งหมด เก้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก เก้าจุดห้ากรัมนะครับ ซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาท ซื้อในเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป กาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้านะครับ น้ำตาลทราย เกลือ และแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัทซูเปอร์ฟู้ดเทคโนโลยี เอส ดี เอ็น บี เอส ที ประเทศมาเลเซียนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แบบร้อนนะครับ กาแฟมอคโคน่าหนึ่งซอง เก้าจุดห้ากรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร โอ้ หอมมากเลยเกินนะครับ มอคโคน่า อเมริกาโน่แคลอรี่ต่ำนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ กาแฟมอคโคน่าหนึ่งซองนะครับ เก้าจุดห้ากรัม น้ำร้อนจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร โอ้ หอมน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ หอมกรุ่น เข้มลงตัว จากการผสานของกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้านะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งในน้ำเย็นและน้ำร้อนนะครับ น้ำเย็นละลายง่ายนะครับ น้ำร้อนก็อร่อยนะครับ เลือกตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง อเมริกาโน่ตรามอคโคน่าทรีโอนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ